ครับนี่วันนี้หนุ่มเสือก็มาเดินอยู่บนยอดภูลมโลนะครับนำนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมซากุระเมืองไทยที่ภูลมโลนะครับ อาทิตย์นี้หนุ่มเสือก็รับลูกทัวร์ลูกค้าจาก อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ดอกไม้กำลัง สวยมากเลยนะครับนะเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ19 20 21นะครับ นี่กำลังสวยถ้าหากอาทิตย์หน้าต่อไป อาจจะมีใบแซมแล้วก็บางต้นนะครับอันนี้ก็ต้อง เป็นวัฏจักรของดอกไม้นะครับนะเขาสดมานานแล้วนะครับนะแต่ก็ยังมีแปลงถัดไปเรื่อยๆนะครับ แปลงถัดไปนะครับเราก็ต้องรอชมกันติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับ นะติดตามกันได้ทุกๆ5วันทุกๆอาทิตย์นะครับจะบอกล่วงหน้าไม่ได้เลยนะครับนะดอกซากุระนี้นะครับ นี่ก็ทีมงานของ น้องๆนะครับนักเรียนคณะครูอาจารย์จากบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ มีแปลงที่3ครับสวยมากเลย ว้าบ นะครับ แปลงที่3นะครับแล้วก็ จะเห็นบริเวณ ลานจอดรถกันเป็นเยอะๆอยู่นี่ยังไงครับนะ แปลงที่3นะ ก็ อย่างไรก็ตามนะครับนะเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนะครับ20 21นะครับนักท่องเที่ยวเยอะแน่ๆเลยนะครับแล้วก็ดอกไม้กำลังสวยครับ นะกำลังสวยนะครับคงได้ถึง สิ้นเดือนมกรานี่ก็ยังได้อยู่นะครับแต่ยังไม่หมดซะทีเดียวนะครับ ตามที่หนุ่มเสือได้ บอกมาที่ว่าได้ก็คือได้ถึงสิ้นเดือนมกรานี่ก็คือแถวๆนี้นะครับต่อไปก็อาจจะเป็นแปลงถัดไปประมาณนี้หรืออาจจะแตกใบแซมแล้วบางจุดนะที่บานก่อนประมาณนี้นะครับ พฤติกรรมของซากุระเมืองไทยเป็นแบบนี้นะครับหรือดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับ เอาไว้ทริปหน้าเดี๋ยวให้พบกับหนุ่มเสือใหม่ครับ
ดูระยะด้วยนะครับเบอร์หมายเลขอะไรนะครับ
โอกาสนี้ก็ถือกล่าวคำว่าสวัสดีครับ